สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะฮะกับช่อง WISSANU นะครับผมซึ่งวันนี้นะผมผมจะมาให้ดู สิบ อันดับท่าไม้ตายสุดอลังการตัวที่ยังไม่เข้าไทยนะครับผมแล้วก็เป็นตัว meta ที่ต่างประเทศหรือว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยใช้กันบ่อยมากนะครับผมปอลอนะผมความคิดส่วนตัวนะฮะอาจจะไม่ตรงใครขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ขอย้ำเลยว่าตัวที่ผมเอามาเนี่ยเป็นตัวที่ meta แน่นๆเลยครับผม rank S rank A กันแน่นอนนะฮะแต่เราไปดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมไปเลย let's go เริ่มต้นที่อันดับสิบนะฮะผม อันดับสิบก็เป็นเจ้าซาเอลอพอลโลนะครับผมอพอลโลนี่ครับผมเป็นทีมสถานะอื้อหือเป็นตัวสถานะนะครับผมตัวนี้มาแทนมายุริแน่นอนนะผมเพราะติดพิษดุมากครับผมดูอีกรอบนะ ปุ๊บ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 โคตรแรงเลยอ๋อ อันดับที่เก้าครับผม ส่วนอันดับเก้านะผมก็เป็นเจ้านอยโทล่านะครับผมเอสปาดาที่เจอเคมปาจิแล้วดูฟัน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 อื้อหือเหมือนในเรื่องเด๊ะๆนะในเรื่องคือมึงต้องเก่งขึ้นนะฮะดูอีกรอบหนึ่งครับผมก็คือ ฟัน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  ดูบนฟันแหลกเลยนะฮะก็โคตรเท่เลย อันดับแปด โอเคครับผมอันดับแปดนะฮะก็เป็นโยรุอิจินะครับผมโยรุอิจินี่ก็สายเตะนะดูเตะครับผม นี่คือตอน เปิดบังไคนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าบังไคหรือดาบฟันวิญญาณนะฮะไม่แน่ว่าปลดปล่อยดาบหรือเปล่าแต่มันดูมันเตะครับผม โอ้โหเตะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวนี้เซิร์ฟต่างชาติใช้กันบ่อยมากครับผมใช้กันเยอะแบบทั่วบ้านทั่วเมืองนะผมเพราะมันเตะได้หลายรอบถ้ามันทำตามเงื่อนไขอะไรสักอย่างนะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยอลังการก็อยู่อันดับแปดไปละกัน อันดับที่เจ็ดนะครับผมอันดับที่เจ็ดนี่ก็เป็นไอเซนร่างผีเสื้อนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับผมสร้างสร้างหลุม แล้วก็ ตูมครับผมแต่ดูอีกรอบนึงฮะ ท่านี้ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะตัวนี้ถามว่าติด meta ไหมคนก็ใช้เยอะนะแต่ ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องทำไงถึงจะได้นะครับผมไอเซนเป็นตัวที่แบบร่างเยอะมากเดี๋ยวผมให้ดูอีกร่างหนึ่งครับผม อีกร่างหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันดับไหนนะผมแต่ร่างนี้ก็ถือว่าสุดจัดอยู่นะฮะ ต่อมาครับผมอันดับที่หกนะครับผมอันดับที่หกเป็นโคโยเต้สตาร์นะครับผมเป็นตัวนี่ครับผมปล่อยหมาดูครับผมหูหน้านี้อลังการอยู่นะดูดูหูอยู่อย่างเท่อะน้องๆ ก็เป็นตัวที่ เอ่อ meta เอ่อหลายๆคนก็ใช้กันนะผมสำหรับโคโยเต้สตาร์นะฮะดูว่า โอ้โห คือแรงนะแรงนะเป็นตีเป็นหมู่ด้วยนะครับผมและเป็นสายทักษะด้วยนะครับ ดูกันอีกรอบหนึ่งจะช้าชัดๆนะครับผมโคโยเต้สตาร์ โคตรแรงเลย อันดับที่ห้านะครับผม อันดับที่ห้าเป็นอิจิเกะอิจิโกะฮัลโลนะครับผมอันนี้ก็คนใช้เยอะมากครับผมถือว่าติด meta สำหรับในใจผมนะ นี่เพราะมันค่อนข้างจะแบบ แรงนะผมแต่มันโจมตีลายเดี่ยวเอ้ยลายลายแถวครับผมก็เลยมัน ถ้ามันโจมตีเป็นหมู่มันจะ โอ พี อยู่นี้นะผมแต่แค่นี้มันก็ โอ พี แล้วดูโหเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมาก นี่เกมมือถือจริงปะนี่ นี่เกมมือถือจริงปะนี่นะผมดูอีกรอบช้านะครับผม ปล่อยลำแสงแล้วปังโอ้โหนึกว่านารูโตะครับผมตอนเป็น <laughs> ร่างสี่หาง โอเคผมอันดับที่สี่นะฮะอันดับที่สี่เป็นฮาริเบลนะผมเอสปาดานะครับผมไม่รู้ว่าอยู่เลขที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดู นี่โอ้โหท่าน้ำนี่ผมแล้วก็ฮิวด้วยทำลายแถวหน้านะครับผมค่อนข้างอลังการนะโอ้โหถือว่า ใช้ได้แล้วมันสามารถใช้ได้สองครั้งด้วยนะครับผมถ้าฆ่าศัตรูโอ้แรงนะแรงนะผมมองว่าตัวนี้แรงนะ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ป้ามอืมแล้วฮิวหนักอยู่นะใช้ได้อยู่สำหรับตัวนี้นะครับผม สำหรับใครเป็น ใครเป็นสายฮิวก็แนะนำตัวนี้เลยนะผมจะ ulti ได้เรื่อยๆนะฮะ อันดับที่สามนะฮะอันดับที่สามก็เป็นอุนเคราร่างสองนะครับผมร่างต่อจาก เอ่อ ร่างอีกร่างธรรมดานะผมบอกเลยว่าร่างนี้ติด meta ในใจผมแน่นอนนะฮะแล้วก็คนใช้เยอะมากครับผมในเซิร์ฟ global เซิร์ฟไต้หวันคนใช้เยอะมากเพราะมันมี ulti ที่ค่อนข้างจะแรงแล้วก็ทำลายหมวดหมู่ด้วยนะฮะผมแนะนำตัวนี้มากๆครับผมสำหรับใครเป็นสายฟรีนะฮะรอได้เลย ต่อมาครับผมอันดับที่สองนะครับผมอันดับที่สองก็เป็นไอเซนร่างสองนะฮะ ไอเซนร่างสองผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อร่างอะไรแต่มันค่อนข้างจะ เอฟเฟกต์อลังการอื้อหือแล้วแรงนะแรงนะ อันนี้คนก็ใช้เยอะนะผมผมเห็นคนก็ใช้เยอะนะผมอยู่ใน เอ่อเซิร์ฟไต้หวันอยู่ใน tier นี้ก็อยู่ใน tier A นะผม tier วัน tier S tier A นะฮะ ผมเอาทุกตัวมาที่ผมแนะนำนะผมว่าติด meta แน่นอนแล้วก็ยังไม่เข้าไทยนะผมกำลังจะเข้าในไม่ช้านี้ นะฮะ ดูดูอีกรอบนึงอื้อหืออย่างแรงเลยนะฮะ อันดับที่หนึ่งนะผมมาดูว่าเป็นใครนะผมเป็นอิจิโกะร่างโกรธนะผมร่างที่เจอกับไอเซนผมไม่แน่ใจว่านี่ร่างนี้ร่างอะไรนะครับผมแต่มันมันเท่อะดูดิที่ผมให้อันดับหนึ่งมาดูครับผม แต่มันทำลายเป็นทำลายเป็นแนวตรงนะผมแต่ค่อนข้างจะแบบเท่มากครับผมโคตรชอบเลยนะฮะชอบเป็นการส่วนตัวดูอีกรอบอะ ฟุบ ปังโอ้โหอย่างก๊อตอ่ะน้องๆนะผมแนะนำตัวนี้ก็ คนใช้เยอะเหมือนกันนะผมแล้วก็เท่ด้วยนะผมถ้ามาผมก็น่าจะเก็บไว้นะฮะผมไม่น่าปล่อยพลาดนะเพราะว่ามัน เป็นตัวละครอวยนะผมลูกรักนะผมอันนี้ก็ให้ดูบ่อยหน่อยนะผมมันค่อนข้างจะ เท่มากครับผมมองมันเก่งนะผมแล้วเท่แล้วอลังการมากดู วุบ ปังโอ้โห เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับเอ่อ อันดับทั้งหมดนะครับผมอันดับทั้งหมดก็อ้างอิงโดยตัวเองนะครับผมเป็นความชอบส่วนตัวเองนะผมผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกด้วยกันได้ละนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับอ้อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือไอ้พวกนี้นะผมเข้ามามันติด meta แน่นอนนะครับผมก็แนะนำนะผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า see you again goodbye.